สวัสดีชาว biker ทุกคนนะครับแล้วก็สวัสดีไปยัง FC MotoGP นะครับเจอกันกับผมในรอบนี้เดี๋ยวเราจะมาคุยกันในเรื่องของกริดสตาร์ทการ qualify เสร็จสิ้นกันไปมาคุยกันก่อนเกมนะครับย้ำนะฮะว่าคืนนี้กิจกรรม 2 ทุ่มตรงครับรอบ sprint race นะฮะส่วน main race ก็เป็นพรุ่งนี้แต่กริดสตาร์ทเนี่ยเขา qualify ครั้งเดียวแล้วเขาใช้นะฮะ ไป 2 รอบเลยเผื่อใครไม่รู้บอกกันไว้นะฮะทุกคนช่องทางการรับชม 2 ช่องทางหลักๆ แล้วแต่เนี่ยใครเร็วเนี่ยใครแรงคงจะดูได้นะฮะสปอร์ตทีวี2แล้วก็ TNT Sport 2 เท่านั้นนะครับ ย้ำนะ PPTV HD 36 สนามนี้สุดสัปดาห์นี้ไม่ถ่ายนะครับทุกคน วันนี้นะครับตำแหน่ง pole ที่ได้ออกมา กริดสตาร์ทที่ได้ออกมามีอะไรจะต้องว้าวมีอะไรจะต้องคุยกันมันมีหลายสิ่งหลายอย่างนะครับที่มัน Amazing มากๆ เดี๋ยวจะค่อยๆไล่เรียงกันไป แต่ตอนนี้เรามาสรุปกันก่อนดีกว่านะครับว่าใครออกสตาร์ทเป็นยังไงกันบ้างนะ ก่อนอื่นเลยแสดงความยินดีกับเจ้าของ pole นะครับเป็นอีกหนึ่งครั้งที่ Marc Marquez ทำให้แฟนๆนั้นใจตุ้มๆต่อมๆนะครับตื่นเต้นอยากให้การแข่งขันเนี่ยมาถึงเร็วๆนะครับแสดงความยินดีกับมาร์คด้วยตำแหน่ง pole ที่เรียกว่าโอ้โหสุดๆเหมือนกันนะครับเพราะว่าเร็วเวอร์เร็วจริงๆนะครับคันที่2เปโดรอคอสตาคันที่3ฟรานเชสโกบัญญายานะครับนี่คือ 3 คนบนแถวแรกครับส่วนนะครับแถวที่ 2 คันที่ 4 5 6 เป็นฮอเฮมาตินนะครับคันที่ 4 แล้วก็อเล็กมาเกสคันที่ 5 แล้วก็มาเวเดลี่คันที่ 6 นะครับส่วนแถวที่ 3 7 8 9 เป็นแบดบินเดอร์นะครับคันที่ 7 แล้วก็โอลิเวล่าคันที่ 8 ราอูฟูนันเดสคันที่ 9 นะฮะ grid ที่4แถวที่ 4 นะครับแถวสุดท้ายใน Q2 นะฮะก็คันที่ 10 เป็นโยฮันซาโก้11 เป็นอาริสเอสปาการโรแล้วก็ 12 ก็เป็นมาวูริวินยาเลสนะครับนี่คือ 12 คน 12 คันนะครับที่โผล่เข้ามาเดี๋ยวผมจำไม่ได้หมดขออนุญาตดูโพยนะฮะส่วนคันที่ 13 นะครับมาโกเบเชกกี้ครับคันที่ 14เอเนียบาสตินินีคันที่ 15 แจ็คมิลเลอร์ครับ คันที่ 16ฟาบิโอดิจานันโตนิโอคันที่ 17ฟาบิโอควาตาโรโรคันที่ 18 ทากากินาคากามิครับ คันที่ 19 ออกุโซเฟรนเดสคันที่ 20 ลูก้ามารินี21 อาเรกรินส์แล้วก็ 22 จอห์นเมียครับนี่ก็คือ 22 คน 22 คันนะครับที่จะลงสนามใน 2 ทุ่มรอบ sprint race การแข่งขันในคืนนี้กันนะทุกคนทำไมผมถึงรู้สึกตื่นเต้นทำไมถึงมีหลายสิ่งหลายอย่างนะครับที่เรียกว่ามันเป็นความ Amazing นะฮะในตำแหน่ง pole ของมาร์คเนี่ย จริงอยู่ครับแม้ว่าในเวลาที่มาร์คทำได้ก็คือ146 เวลา 146.7 เนี่ยนะฮะไม่ใช่เวลาที่ทำลายสถิตินะ สถิติเนี่ยก็คือประมาณ 145.6 เนี่ย อันนี้เอาง่ายๆนะครับว่ามันช้ากว่าสถิติสนามเนี่ยอยู่ร่วมๆ1วินาที แต่มันมีเหตุผลครับที่มันช้ากว่าซึ่งเจ้าของสถิติก็ไม่ใช่ใครแล้วก็เป็น Marc Marquez นะครับที่ทำไว้ตั้งแต่เมื่อวานนี้เสียดายนะครับผมเองลุ้นนะครับว่ามาร์คน่าจะกดลงไปได้กว่านี้อยู่เวลาที่กดมาในเมื่อวานนี้145ปลายๆเนี่ยน่าจะถูกกดลงไปถ้าดินฟ้าอากาศมันเป็นใจถ้าสนามมันเป็นใจแต่นะฮะ ในช่วงบ่ายๆนะครับก็คือก่อนที่โมโตทรีจะลงฝึกซ้อมรอบสุดท้ายเนี่ยมีฝนตกลงมาครับ เดชบุญถ้ามันตกแล้วมันหยุด แต่มันก็อาจจะทำให้พื้น track เนี่ยนะครับมัน เปียกอย่าง Moto3 เนี่ยเวลาก็ช้ากว่าเดิม10กว่าวินะฮะ Moto2 ก็เหมือนกันนะครับเวลาช้ากว่าเดิมประมาณเกือบ10วิ ในส่วนของ MotoGP เนี่ย track มันก็เริ่มแห้งเพราะว่าแดดมันก็ส่องลงมาแต่มันก็ไม่ 100% นะฮะไม่ได้ว่ามันจะแห้งจ๋าเหมือนกับเมื่อวานนี้ดังนั้นเวลาก็เลยช้ากว่าเดิมบางท่านอาจจะไม่เข้าใจอาจจะงงว่าเอ๊ะทำไมเมื่อวานมันเร็วกว่าทำไมวันนี้มันเป็นอะไรยังไงนะครับเนี่ยบอกไว้ก่อนนะครับว่าสนามมันไม่ได้แห้งสนิทนั่นเองนะทุกคนแต่ถึงแม้เวลาของมาร์คจะไม่ได้เร็วกว่าสถิติเดิมที่เขาเพิ่งกดไปเมื่อวานนี้นะฮะ แต่มันเป็น สถิติที่มันเร็วเวอร์เมื่อเทียบกับคนอื่น ผมบอกตามตรงเลยนะฮะว่าผมจำไม่ได้นะครับว่าครั้งล่าสุดที่ผมดูว่าระยะห่างระหว่างคนที่คว้า pole กับคันที่2 3 4 5 ลงมาเนี่ย มันเมื่อไหร่กันนะครับที่มันห่างแบบนี้ห่างประมาณ 0.8 วินาทีกว่าๆเยอะไหมโคตรเยอะเลยฮะใช้คำว่าโคตรเยอะเลยฮะเพราะว่า ถ้าเป็นปกตินะถ้ามันไม่มีเหตุแบบฝนตกหรือว่าอุบัติเหตุอะไรต่างๆเนี่ยมันไม่ได้ห่างขนาดนี้หรอกต่อให้แบบว่ามันจะขาดลอยขนาดไหนมันเต็มที่ก็จุด 2 จุด 3 อะไรประมาณนี้นะฮะที่เราจะคุ้นกันบ่อยๆเลยนะฮะอยู่ประมาณนี้แต่เนี่ยมัน 0.8 กว่าๆมันเกือบๆจะ1วินาทีเสียด้วยซ้ำนะฮะห่างจากคันที่2 3 4ก็คือห่างอยู่3คันนะฮะแต่ถ้าเทียบกับคันที่5ลงไปเนี่ยอันนี้เกินวิไปนะฮะ เห็นไหมครับว่านี่ก็คือมันเร็วแบบจนแบบเราคิดว่าโอ้โหนี่ทำไมตอนแรกเราเมื่อวานเราเห็นความเร็วของมาร์คเนี่ยเราก็ยังคิดนะฮะว่าโอเคละทีมอื่นเขาอาจจะยังเก็บข้อมูลยังไม่ได้ โดยเฉพาะในเรื่องของแอสฟัลต์ที่เทมาใหม่อะไรก็แล้วแต่ละฮะก็คือคาดว่าเดี๋ยววันนี้หมายถึงพรุ่งนี้ หมายถึงเราบอกวานเป็นพรุ่งนี้ฮะก็คือเดี๋ยวรอบ FP2 เดี๋ยวการ qualify น่าจะดีขึ้นแต่ปรากฏว่า มันก็ไม่เป็นอย่างนั้นนะครับคือมาร์คยังคงเหนียว คือมันมีไม่กี่ครั้งหรอกนะครับในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาที่ เราจะได้เห็นใครสักคนหนึ่งกดเวลาเร็วทุกรอบในการลงสนามตั้งแต่ FP1 ในวันศุกร์ตอนเช้ารอบบ่าย PR นะครับตั้งแต่รอบ FP2 ในตอนเช้าวันเสาร์วันนี้นะครับแล้วก็ รอบ Qualify มาเนี่ยลงสนามทุกรอบเนี่ยจะเร็วกว่านะครับแล้วไม่ได้เร็วกว่าธรรมดาเร็วกว่าทุกคนเนี่ยเกินครึ่งวินาที นะครับมันไม่ได้แบบว่ามีสถานการณ์ในแบบนี้หรอกแต่นี่ฮะมันเกิดขึ้นกับ Marc Marquez ครับ ในขณะที่ในสนามเนี่ยยังคงมี นักแข่งที่มีความเร็วสูงอย่างเพโก้นะฮะอย่างมาตินอยู่แต่เพโก้กับมาตินก็ต้องยอมจริงๆฮะ คือยังคงตามหลังอยู่ไกลมากทุกรอบการลงสนามเนี่ย มันจะไม่ Amazing เกินไปถ้าไม่ปรบมือให้มาร์คเนี่ยอาจจะมองว่าอคติกันเกินไปหรือเปล่าใช่ไหมครับทุกคนดังนั้นนะครับสิ่งที่รอให้เติมเต็มในตอนนี้ก็คือการแข่งขันในคืนนี้2ทุ่มแล้วก็ main race ในพรุ่งนี้1ทุ่ม นั่นจะ 100% จะสมบูรณ์นะครับตอนนี้ก็คือ เราก็ยังไม่ได้รู้นะฮะว่าโอเคละจะเป็นไปในยังไงกับการวิ่งระยะยาวแต่นะฮะถ้าไม่มีเหตุอะไรซึ่งแน่นอนเราไม่ต้องการที่จะอยากให้มีเหตุแบบนั้นหรอกใช่ไหมล่ะเพราะว่า ถ้าเป็นไปในแบบนี้นั่นหมายความว่ามาร์คออกสตาร์ทด้วยตำแหน่ง pole ในวันที่เขาเร็วแบบมันเกินต้านจริงๆอ่ะ อันนี้เราคิดขำๆคิดเล่นๆกันนะฮะว่า 11 รอบในคืนนี้เนี่ย จะทิ้งห่างกันไปกี่วิ นะครับ ลองคิดเล่นๆดูนะฮะแล้วก็ ในช่วงเวลา 3-4 ชั่วโมงจากนี้ไปเนี่ย เอาง่ายๆเลยอย่าง Ducati ด้วยกันนะครับ GP24 ทั้งหลายเนี่ย มันไม่มีเวลาแล้วฮะเขาจะมีเขาเรียกว่าอะไรนะเขาจะเล่นกลมายากลอะไรหรือเปล่านะฮะ ต้องดูในตรงนี้ คือจะมีเจอกุญแจดอกสำคัญนะครับที่จะมา เรียกว่าเอาความเสียเปรียบเนี่ยกลับมาคือต้องยอมรับนะครับว่าGP24 เนี่ย ผมนี่เคยตั้งกระทู้ถามเพื่อนใน Facebook นะฮะก็ได้รับบทวิเคราะห์ต่างๆมากมายก่ายกองนี่มาว่า โอเคแล้วตกลงว่ามันเป็นเพราะว่าอะไรยังไงกันบ้างทำไมมันถึงเกิดส่วนต่างขนาดนี้ทำไม GP23 มันเร็วกว่า GP24 อยู่เกินครึ่งวินาที อันนี้ก็คือเมื่อวานนี้เรา Amazing นะครับกับครึ่งวินาทีก็คือ 0.5 ขึ้นไปนะ อันนั้นเรา Amazing นะฮะแต่วันนี้ไม่ใช่ครึ่งวินาทีฮะ 0.8 กว่าๆครับเกือบ1วินาทีเสียด้วยซ้ำเหมือนมันเร็วขึ้นเร็วขึ้นเร็วขึ้นอ่ะ นั่นก็คือมันบ่งบอกว่าอะไรบ้างบ่งบอกว่าสนามนี้มาร์คเขาเทพเขาถนัดเขาชนะมากที่สุดเขาประสบความสำเร็จมากที่สุดแต่คนอื่นก็ประสบความสำเร็จเหมือนกันนะฮะคือได้รับคำตอบมาประมาณนี้จากเจ้าตัวนะ เจ้าตัวบอกว่าในที่นี่เขาเทแอสฟัลต์ใหม่หรือว่ายางมะตอยแล้วมันลื่นการยึดเกาะมันอาจจะไม่ค่อยมี นะครับมันก็เลยทำให้เรียกว่านักแข่งคนอื่นๆเนี่ยอาจจะแหยงๆไปอาจจะแบบว่าไม่คุ้นไม่ชินเพราะว่า2ปีที่หายไปข้อมูลยางก็ไม่มีนะครับพื้นยางมะตอยใหม่อุณหภูมิก็ไม่เหมือนกับครั้งที่แล้วเนี่ยเหมือนจะต้องมาปรับเซตเริ่มต้นจูนนับหนึ่งกันใหม่อะไรเงี้ยในขณะที่มาร์คเนี่ยเขาอาจจะชอบ track ที่มันลื่นๆหน่อยอะไรประมาณนี้นะครับคือเซตรถมาแล้วคือได้สไลด์หน่อยนิดนึงอะไรประมาณนั้นซึ่งอันนี้มันเป็นความถนัดส่วนบุคคลนะครับจะไปบอกว่ามันเลียนแบบกันได้ไหมอะไรยังไงต่างๆเนี่ยอันนั้นก็คืออาจจะเป็นความพิเศษที่ต้องยกให้กับมาร์คเข้าไปนะฮะแต่ทีนี้ทำไมมันถึง จากที่เมื่อวาน 0.5 เราว้าวแล้วเนี่ยเราวันนี้มัน 0.8 กว่าๆอีกเนี่ย นั่นก็เพราะว่ามันก็ลื่นเป็นทุนเดิมอยู่แล้วนะครับทีนี้พอฝนมาหยดใส่มันอีกเนี่ยมันก็เลยยิ่งทำให้ลื่นขึ้นกว่าเดิมก็เลยทำให้นะฮะทั้งมาตินทั้งเปโก้ทั้ง KTM ทั้งอาพิเลียเนี่ยก็เรียกว่า ไม่ทันจริงๆนะครับปล่อยให้มาร์คเนี่ย ออกนำยาวๆไปก็คือแทบจะแบบว่า perfect ทุกรอบนะครับเรายังไม่เห็นอาการในขณะที่คนอื่นจะมีอาการนะครับอาการที่เลี้ยวไม่เข้า อาการที่มีการสะบัดหน่อยนึงนะครับไม่นิ่งไม่อะไรเท่าไหร่แต่มาร์คนี่วันนี้เนียนกริบกันเลยทีเดียว ทุกคนเห็นตรงนี้ ใครที่ไม่ได้ชื่นชอบ Marc Marquez อาจจะบอกว่าแหมผมทำไมอวยเวอร์เกินจังผมอย่างนั้นผมอย่างนี้กับมาร์คไปก็คือขอร้องอย่ามาคิดอคติอะไรกันนะครับทุกคนที่ทำผลงานได้ดีแบบนี้ผมก็จะอวยแบบนี้แหละหมายความว่า อย่าบอกว่าอวยเลยฮะอย่าบอกว่าเรา เชียร์แบบเวอร์เลยก็คือมันไม่ได้เป็นการเชียร์แต่เป็นการเอานะฮะความเป็นจริงมาแล้วก็มาอธิบายฟังว่าอ๋อเขาเยี่ยมอย่างนี้เหรอเขาสุดยอดแบบนี้เหรออะไรอย่างนี้ไงนะฮะถ้าวันหนึ่งนะครับเป็นมาตินทำแบบนี้ได้ผมก็จะพูดว่าโอ้ยมาตินสุดยอดเลยถ้าวันหนึ่ง อาคอสตาทำแบบนี้ได้ผมก็จะพูดเหมือนกันแต่เพียงแต่ว่า วันนี้ไม่ใช่ของสองคนนั้นวันนี้เป็นของ Marc Marquez เราก็เลยนะฮะชื่นชมในความสุดยอดของเขานะครับแต่ใดๆแล้วก็ตามก็ จะเติมเต็มในการแข่งขัน sprint คืนนี้2ทุ่มแล้วก็ main race ในพรุ่งนี้จะได้ 100% นะครับว่าโอเคนะฮะว่ามาร์คเป็นยังไงกันในท้ายที่สุดของหลังการแข่งขันแล้วเนาะทีนี้จบเรื่องราวของมาร์คไปว่ากันที่คนอื่นกันบ้างนะฮะทุกคน วันนี้นะฮะคนที่เรียกว่ามันมีอะไรได้เซอร์ไพรส์หลายอย่างเหมือนกันนะจะว่าแล้วตั้งแต่ Q1 เลยครับ Q1 ในวันนี้เป็นศูนย์รวมซูเปอร์สตาร์ฮะ มีไม่กี่ครั้งหรอกนะในแต่ละสนามนะครับที่นักแข่งระดับ big name จะหลุดไปใน Q1 เยอะขนาดนี้เอาง่ายๆเลยว่า KTM ทั้งยวงฮะ4นายร่วงไปใน Q1 หมดเลยแล้วก็กลายเป็นแบดบินเดอร์นะครับควงคู่กับเปโดรอาคอสตาขึ้นมา VR46 ก็ถือเป็น big name ได้เหมือนกันนะครับดิกเจียกับทางมาโกเบเชกี้ไม่ผ่านนะครับแถมผลงานไม่ค่อยดีเท่าไหร่ด้วยนะครับออกสตาร์ทคันที่ 16 17 ไปนู่นนะฮะ นี่2คนละแชมป์เก่าของเรานะครับเอเนบาสตินี่เมื่อวานอาจจะมองว่าโอเคละอาจจะเจอเรื่องของธงเหลืองเรื่องของอะไรของแจ็คไหม แต่ในรอบนี้กดเวลาไม่ได้ไม่ลงเลยนะฮะแล้วเซตรถไม่ลงตัวนะครับเจ้าตัวมีข้อผิดพลาดหลายจุดมากๆเลยก็เลยทำให้นู่นนะครับไปออกสตาร์ทคันที่10กว่าลงไป เห็นไหมครับว่า big name ทั้งหลายเนี่ยเรียกว่าอยู่ตรงนั้นกันนะฮะแล้วก็2ค่ายจากญี่ปุ่นมีอะไรพลิกไหมก็ไม่มีฮะยังคงอยู่ในมาตรฐานเดิมจอห์นเมียกลายเป็นนักแข่งที่ผลงานด้อยกว่าเพื่อนร่วมทีมอย่างลูก้ามารินีเสียอีกครับ ในคราวนี้นะเพราะว่าไปออกสตาร์ทในตำแหน่งบ๊วย ในขณะที่ยามาฮ่าก็เหมือนกันนะครับยามาฮ่าเนี่ย เมนเมว่าจะโดนฮอนด้าเนี่ยทิ้งนะฮะเมื่อสนามที่ผ่านมาก็ ผลงานดู drop ดูแย่กว่า Honda ทั้งที่ก่อนหน้านั้นก็คือผลงาน จะนำหน้า Honda มาโดยตลอดใช่ไหมฮะแต่สนามที่ผ่านมาที่ออสเตรีย ผลงานดูแย่กว่า Honda และก็ในที่นี่ก็ยังดูแย่กว่าหมายถึงว่าการ qualify เลยครับในที่นี่ฮะส่วนการแข่งขันเนี่ยต้องไปลุ้นอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็มีเซอร์ไพรส์อะไรกันบ้างใน Q2 อาพิเลียนะครับเร็วแรงจริงๆในเมื่อวานนี้ก็ตามหลัง Marc Marquez มาไม่ได้ห่างมากประมาณ 0.2 หน่อยๆเนี่ย ทีมโรงงานนะครับแต่พอ qualify เสร็จปุ๊บกลายเป็นว่า2คนจากทีมรองนะครับทั้งมิเกลโอลิเวล่าทั้งราอูล เฟอร์นันเดสดีกว่าทีมโรงงานซะอย่างนั้นทีมโรงงานไปอยู่คันที่ 11 12 ครับ ก็คือเอสปาโกโรมาคันที่ 11 นะครับท็อปการมาคันที่ 12 ในขณะที่ โอลิเวล่ามา 8 นะครับแล้วก็ราอูล เฟอร์นันเดสมา 9 เซอร์ไพรส์ไหม นะครับเซอร์ไพรส์นะฮะก็ แต่ตามจริงแล้วก็คือมันก็ไม่เป็นระยะที่มันห่างกันอะไรกันมากนักหรอกนะฮะถ้าจะว่ากันตามตรงนะแล้วไอพีเรียเขาเข้า Q2 มาทั้งคู่นะฮะทั้ง2ทีมนะครับในเมื่อวานนี้ เปโดรคอสตาเซอร์ไพรส์ไหมเซอร์ไพรส์นะฮะ เพราะว่าเจ้าตัวนั้นผลงาน ตามตรงเลยนะคือแป๊กฮะ ผลงานแป๊กในสนามที่ผ่านมา qualify ซ้อมอะไรมาไม่ดีออกสตาร์ทปิดสตาร์ทก็ไม่ดีออกสตาร์ทยังไม่ดีอีก จบการแข่งขันก็ไม่ดี มาในที่นี่ก็ยังแป๊กอยู่เหมือนเดิมก็คือซ้อมมาน่าเป็นห่วงสุดกว่า KTM ฮะคนอื่นๆนะฮะ ก็ผลงานยังสู้แบทสู้แจ็คไม่ได้เลยอย่างเงี้ยนะครับอาจจะดีกว่าออกุสโตหน่อยหนึ่งอย่างเงี้ย แต่นะครับเจ้าตัวก็มาพลิกวิกฤตจนได้นะฮะก็ตั้งแต่รอบ Q1 แหละนะครับก็กดเวลาแข่งกันกับแบรดบินเดอร์นะครับเพื่อนร่วมทีมในปีหน้าเนี่ยเข้ามาแล้วก็ไม่ทำให้แฟนๆใน home race ได้ผิดหวังนะครับเพราะว่านี่ก็คือสนามหลังบ้านของเจ้าตัวเหมือนกันเนี่ย ก็ตามมาร์คไม่ทันจริงๆฮะตามไม่ทันจริงๆแต่ก็ดีพอจะอยู่ใน grid ที่2ดังนั้นก็ถือว่าเอ้านะครับได้ลุ้นนะฮะว่าผลงานแป๊กมาก็พักหนึ่งแล้วล่ะถึงคราวที่ต้องกู้หน้าแล้วหรือเปล่านะครับสำหรับเจ้าหนูหมายเลข31คนนี้นะครับ Baby Shark ของใครหลายๆคนกันนะฮะทุกคน มาตินนะฮะ มาตินกับเปโก้เนี่ยเขาจะต้องแข่งกันจริงๆล่ะแต่มาตินไปพลาดล้มในการ qualify ตั้งแต่ run แรกนะครับแต่เจ้าตัวดีนะที่ไม่เป็นอะไรมากแล้วก็รีบลุกขึ้นมาแล้วก็นำรถออกไปวิ่งแล้วก็แม้มาตินจะออกสตาร์ทใน grid ที่4ก็คือ แถวที่2คันแรกก็เลาะริมเส้นมาได้เนี่ยนะฮะเป็นระยะหวังผลได้เหมือนกันเนี่ยแต่เพื่อนๆจะได้เห็นนะครับว่าคันที่2 3 4ก็คือเปโดร เพโก้แล้วก็มาตินนะฮะเนี่ย3คนเนี่ยเวลาเขาแทบจะแบบไม่ได้ห่างกันเลยผมใช้คำว่าเร็วเท่ากันฮะ ดังนั้นมาตินถึงแม้จะออก grid ที่4เขาไม่ได้ช้ากว่า เพโก้นะเขาไม่ได้ช้ากว่าเปโดรเขาช้ากว่า Marc Marquez แค่คนเดียว ดังนั้นนะครับการลุ้นแชมป์โลกระหว่างเปโก้กับมาตินยังคงได้ลุ้นอยู่ถ้าใครที่จะมองว่าแหมมาร์คจะจอเล็กอย่างนั้นอย่างนี้กันหรือเปล่านะครับโอเคปล่อยมาร์คไปถ้ามันจะเป็นไปอย่างนั้นก็ดีใจด้วยนะฮะแต่ การลุ้นแชมป์โลกเนี่ยมันไม่ได้ห่างกัน นะฮะเปโก้ก็ไม่ได้พลาดเลยนะฮะแม้ว่าจะต้านมาร์คไม่อยู่จริงๆก็ยังคงออกแถวหน้ามาตินถึงจะพลาดแต่ก็ยังเอารถมากดเวลาแล้วก็ตามหลังเปโก้มาแค่1ตำแหน่งเห็นไหมครับผมว่าน่าจะเป็น1ไฮไลท์นะฮะผมว่าไม่น่าเบื่อฮะไม่น่าเบื่อครับบอกไว้ก่อนเลยใครที่คิดว่าตัวเองจะพลาดเนี่ยรีบเคลียร์ธุระถ้าเหลือเวลาอยู่แค่ 2-3 ชั่วโมงจากนี้ไปนะฮะไม่อยากให้พลาดการแข่งขันนี้เพราะว่าเราจะได้ดูศักยภาพของ GP23 ครั้งแรกของ Marc Marquez ที่มันแข็งแกร่งแรงเกินต้านทุกรอบการลงสนามจริงๆเนี่ยเรายังจะได้ดูการชิงเหลี่ยมชิงลายกันของ2ผู้นำนะครับที่กำลังต่อสู้กันแค่ส่วนต่าง3คะแนนนะฮะระหว่างเพโก้กับมาตินที่ขึ้นหน้ากันอยู่นะฮะทุกคนย้ำนะครับสโปทีวี2แล้วก็ TNT Sport 2 เท่านั้น นะครับอย่าไปเผลอเปิดทีวีเปิดอะไรใครที่มาบ่นว่าดูไม่ได้นะฮะดูไม่เป็นอะไรผมก็ไม่อยากจะพูดเยอะนะครับเพื่อนๆยังมาคุยกับผมใน YouTube ได้เลยเพื่อนๆยังมาคุยกับผมใน Facebook ได้เลยไหนเล่า จะนะครับพิมพ์เข้าหาใน Google ไม่เป็นเลยหรือมันยากขนาดนั้นเหรอไม่น่าจะนะทุกคนดังนั้นนะครับก็ค่อยมา เจอกันกับผมในไลฟ์สดนะฮะใน มันก็จะแข่ง2 ทุ่มประมาณ 2 ทุ่ม 40ไม่เกินนี้ก็จะแข่งเสร็จแล้วครับ ประมาณ3 ทุ่มเลยดีกว่านะฮะ3 ทุ่มเอ๊ะมันจะมีQualify F1 เอาเป็นว่านะครับก็คือ จะรีบเคลียร์เวลามาคงจะ3 ทุ่มบวกลบนะฮะทุกคนมาฉลองความสำเร็จให้กับ Marc Marquez หรือเปล่าเรายังไม่รู้ต้องลุ้นกันไปนะครับหรือจะเป็นใครก็แล้วแต่9 คนที่จะมีแต้มใน sprint race ในคืนนี้นะครับกับกิจกรรมไลฟ์สดใครไม่ได้ไปไหนยังไงกันบ้างนะครับเตรียมตัวนะครับมาร่วมฉลองกันนะครับวันนี้ลากันไปก่อนแล้วเจอกับผมใหม่ในคืนนี้สวัสดีครับ